ตะเวนไปทั่วทุกสารทิศเขาเป็นคนโลดแล่นไม่มีวันปิดหงุดหงิดเป็นประจำที่ไม่อย่างใจคิดและสิ่งที่เขาจะทำก็มีแต่เพียงเรื่องกามจิตถ้าคุณคิดไม่ออกเดี๋ยวจะบอกให้รู้ถ้าคุณไม่เคยเห็นให้บนกางเกงคุณดูยูฮูยูฮูรู้เลยใช่ไหมครับบุคคลท่านนี้เป็นใครบุคคลท่านนี้รุ่นใหญ่สังคมเมืองไทยยอมรับทันตำรวจไม่กล้าจับถ้าตำรวจขมับปรับตัวกันมาท่านนี้เขาจะโทษได้ทั้งปีสถิติบางท่านวิ่งหนีก็เดี๋ยวอยู่พรหมจารีเมื่อปีที่แล้วก็พันหกที่ท่านนี้แอบฉกท่านสนลมยาจก ไม่พอแถมยกกระดกยกกระดกยกฝนรู้สกกระปกแล้วไม่ได้น้องนบแล้วมันร้อนจะตกไม่ใช่ไปถามชูโช กระจูกลางวันมันนอนนิ่ง มันมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มไม่เจรจา งามสง่าหน้าหยิบเอามาดม ตกกลางคืนมีหัวกับไข่ ลอยลองไปเที่ยวกินคู่ตม สรรหาแต่หญิงโสมม เน่าเหม็น เป็นอาหาร บ้านไหนลูกสาวนอนถลก มันจะไปฉกกินถึงบ้าน ล้วงกินควักกินนานา มันแลเจ้าผีกระจู เคารพธงชาติตอนเช้าทุกวันผมทำประจำอีกสักก็เรียกกับผมว่าไงฮะไอ้ดำสามคำสี่คำก็ว่าดำแต่ว่าใจไม่ได้ดำเพราะกระดกเช้าเย็นให้กับผู้หญิงขำไม่ได้มาพูดนำผมก็ไม่ผมก็เป็นลำ มุดอยู่ในถ้ำลื่นลื่นเหนียวเหนียวสีมันต้มยำกุ้งน้ำข้นแต่ไม่ใช่เรื่องเงื่อนงำนะจ๊ะผมตัวไม่ได้ไปเท่าไหร่ จำให้ขึ้นใจหกเจ็ดเซนได้ไหมคงประมาณนั้นไงตัวใครตัวมันแต่ว่านี่ตัวฉันหัวฉันมันเบ่งบานน้องฉันเบ่งบานยอนยานชอบได้มาหลังอ่านสนุกสนานทุกคนเขารู้กันดีว่าผมนี่คือใครเอวก็ต้องไปมั่นใจเขาเรียกผมว่า กระจูกลางวันมันนอนนิ่ง มันมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มไม่เจรจา งามสง่าหน้าหยิบเอามาดม ตกกลางคืนมีหัวกับไข่ ลอยล่องไปเที่ยวกินคู่ตม สรรหาแต่หญิงโสมม เน่าเหม็นเป็นอาหาร บ้านไหนลูกสาวนอนถลก มันจะไปฉกกินถึงบ้าน ล้วงกินควักกินนานา มันแหละ เจ้าผีกระจู ไม่ได้หรอกหัวมันก็มีวิธีหัวบางทีหัวมันถลอก เข้าใจบ้างไหมกับพี่บูท่านนี้เก่าจริงพูดเรื่องมันถึงไปสิงความจริงสิงสู่มันทำให้จิตหดหู่แต่จริงมันเคยลบหลู่ใครเขาก็รู้นี่แหละกระจูกลางวันมันนอนนิ่ง มันมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มไม่เจรจา งามสง่าหน้าหยิบเอามาดม ตกกลางคืนมีหัวกับไข่ ลอยล่องไปเที่ยวกินคู่ตม ฉันหาแต่หญิงโสมม เน่าเหม็นเป็นอาหาร บ้านไหนลูกสาวนอนถลก มันจะไปฉกกินถึงบ้าน ล้วงกินควักกินนานา มันแหละ เจ้าผีกระจู